สวัสดีนะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับ rungrang นะ ตอนนี้เราก็ลงมาอยู่บริเวณชายป่านะ ซึ่งก็ไม่ห่างจากสวนของเรามากมายนัก แต่ว่าแถบนี้ เป็นป่าค่อนข้างที่จะยังอุดมสมบูรณ์นะ สังเกตบริเวณนี้จะมีร่องรอยของไก่ป่าแล้วก็สัตว์เล็กๆออกหากินอยู่ ทั่วทั้งแถบบริเวณเลยนะทุกคน สำหรับคลิปวิดีโอนี้เราจะมาหา พืช พืชชนิดแปลกๆที่มีสีสันสวยงามที่เรา หาได้ยากในพื้นที่ในสวนซึ่งเป็นพื้นที่ เป็นสวนมันสวนผลไม้มันก็จะหาพืชแบบว่า ไม้ป่าได้ยากนะ ซึ่งป่าที่เรามาแถบบริเวณนี้เราก็ไม่ต้องขึ้นไปหาไกลหรือว่าเข้าไปในป่าลึกนะเราก็ อยู่บริเวณป่าแถบนี้เราก็หา พืชหรือพันไม้ไปประดับบ้านไปปลูกบริเวณบ้านก็คือคัด ต้นที่เรา เห็นว่ามันสวยงามเช่นว่านพญาจงอางอะไรเป็นต้นนะทุกคน แต่สำหรับวันนี้เราจะมาหา ว่านพรหมฤาษีนะทุกคนพรหมฤาษีไม่ไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่านะแถบนี้แล้วก็ถ้าเราเจออะไรระหว่างทางเช่นสัตว์เล็กๆหรือว่าร่องรอยอะไรที่น่าสนใจเราก็จะถ่ายให้ทุกคนได้รับชมนะเพราะว่าวันนี้อากาศดีมากๆพายุได้พัดผ่านไปแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่งนะซึ่งฝนตกทุกวันเลยฝนตกเต็มๆทุกวันเลยวันนี้ก็ได้เห็นแสงแดดเป็นวันแรกเราก็เลยได้มา ชมธรรมชาติแถบบริเวณนี้หาต้นไม้แล้วก็ดู ชมสัตว์เล็กๆอะไรที่มันอาศัยหากินในวันแรกของแสงแดดให้ทุกคนได้รับชมกันนะใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ใครยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากติดตามให้ rungrang ด้วยนะทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆให้ทุกคนได้รับชมกันนั่นเอง เดี๋ยวไปชมกันต่อเลยนะทุกคนอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะว่าแถบป่าริมสวนของเรามันจะอุดมสมบูรณ์ขนาดไหนนะ ไปไปชมกันเลย โอ้ทางก็ค่อนข้างที่จะลื่นนะแล้วถ้าเราไม่มาช่วงนี้นะทุกคน ถ้าเราไม่มาช่วงนี้นะมันเดินยากมากๆแล้วก็ค่อนข้างที่อันตรายเพราะว่ามันจะมีต้นไม้ใหญ่อยู่แถบบริเวณนี้ เมื่อเวลาลมพัดมันก็จะหักโค่นลงมานะมันอาจจะ ลงตีใส่หัวเราก็เป็นได้นะถ้าเรามาช่วงฝนตกหรือว่าช่วงที่ลมพัดแรงๆเช่นมีร่องรอย กิ่งไม้ที่มันผลัดออกจากต้นอ่ะกิ่งไม้ผุ หักลงระเนระนาดแถวนี้เลยนะเหมือนคลิปก่อนหน้านี้นะถ้าใครได้ดูนะคลิปที่เราไปอยู่บ้านต้นไม้นั่นก็ มีกิ่ง ไม้ใหญ่ๆเนี่ยแหกฉีกออกไปเลยซึ่งอันตรายมากๆนะเวลาฝนตกอะไรที่เรา เมื่อเราไปอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นี่ไม่ไม่ ไม่แนะนำเลยนะทุกคน ทุกคนเรามาพบต้นไม้ สีสันแปลกตานะ ใบเป็นสีเงินเลยนะทุกคน ดู ไม่ไม่รู้จักว่าเป็นต้นอะไรนะ แต่ว่า ใบสวยมากๆ เป็นสีเงินนะ ต่างจากใบไม้ ทั่วไป นี่ใบไม้ทั่วไปจะเป็นสีเขียวนี่ นี่ใบจะเป็นสีเงินนะ ก็แปลกดีนะทุกคน เรามาพบผลอะไรไม่รู้นะทุกคน เมล็ดจะแข็งแข็ง เนื้อเหมือน ลูกเนียงเลยนะ แต่กลิ่นไม่แรง น่าจะกินไม่ได้ เหมือนถั่วทุกคน ผลอะไรไม่รู้นะ มันกำลังจะงอก ต้น เป็นหน่อ ไม่เหม็นนะ หอมหอม ตรงนี้ก็ ทางจะค่อนข้างที่จะรกนะ เดี๋ยวเรา จะลงไป ทางน้ำดีกว่านะทุกคน มาพบกับน่าจะเป็น เห็ดนะทุกคน ช่วงฤดูฝนที่ฝนตกต่อเนื่องกัน จะมีพวกเห็ดราแปลกๆ สีสันสวยงามนะ เหมือน ปะการังกัลปังหาเลยนะทุกคนดู พวกเห็ดนี้ก็อันตรายเหมือนกันนะ บางชนิด ถ้าเราไปอยู่ในถ้ำหรือว่าที่อับอากาศ เชื้อราหรือว่าสปอร์มันก็จะ เข้าทางลมหายใจ เป็นอันตรายต่อปอดได้นะสำหรับบางชนิด อยากรู้ว่าใต้ใบไม้ผุนี้มันจะมี ไฮโซพอดอาศัยอยู่หรือเปล่านะ หรือว่าสัตว์เล็กๆ พวกย่อยสลายใบไม้นะ นี่ไงทุกคน หายตัวไปเร็วมาก ไปไหนแล้ว อืม ซากด้วงนะทุกคน โอ้ ด้วงชนิดไหนนี่ โอ้ ด้วงชนิดไหน ทำไมมีแต่หัวแล้วนะทุกคน โอ้ แปลกมากเลย อันนี้น่าจะส่วนหน้าของมันนะ ใครรู้บ้างว่าเป็นด้วง ชนิดไหนนะ แต่เขามัน เขามันแปลกมาก เขาด้านบนนะ สวยดีแปลกตาดีนะ นี่ช่วงคอของมัน แล้วก็ เขา หนีบได้ป่ะ ไว้ประดับ นี่ มีกิ้งกือนะ เราเจอ กระสุนพระอินทร์ สี สีน้ำตาลนะทุกคนโต กระสุนพระอินทร์ พระอินทร์ น่าจะมีหลายสายพันธุ์นะ สายพันธุ์นี้น่าจะอยู่ที่ชื้นๆคล้ายกิ้งกือเลยทุกคนดู สวยงาม ต้นไม้ที่เราตั้งใจจะมาหาไม่เจอนะ เราก็เลยหาสัตว์ที่มันชอบอยู่ในความชื้น ให้ทุกคนได้ ได้ดูกัน บางทีอาจจะเจอตะขาบดินในตำนานนะ ที่เป็นที่ถกเถียงกันว่าตะบองพระดำหรือเปล่า ตะขาบยักษ์ อะไรอย่างนี้ แต่เราจะมักพบมันอาศัยอยู่ในดินนะ ตะขาบตัวเล็กๆ แต่ว่าลำตัวยาว ยาวมากๆนะ ประมาณ สี่สิบห้าสิบ เซน ถ้าโตเต็มที่ บางครั้งเราก็เจอยาวขนาดนั้นเลยนะ ตอนนี้บรรยากาศมืดฝนมาอีกแล้วนะทุกคน แล้วเราก็ไม่เจอ ต้นไม้ที่เราต้องการนะ แต่เราก็ได้มาเห็นสภาพความชื้นของหน้าดิน แล้วก็มีร่องรอยของสัตว์หากินเป็นทางเดินตาม ไหล่สันป่าแถบนี้นะ ไม่แน่ใจว่าเป็นตัว เอ่อ ก็เรียกว่าหมูริงหรือเปล่านะ ซึ่ง เมื่อกี้เราไปเจออึมันบริเวณนู้นนะ ซึ่งมีกลิ่นเหม็นมากๆ หมูริงจะเดินอยู่แถบป่านี้หากินไปทั่วไปถึงด้านล่างเลยนะทุกคน แต่เราไม่ มีจังหวะที่จะพบตัวมันจังๆเลยนะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เราก็จะได้ให้ทุกคน ชมธรรมชาติป่า ริมสวนซึ่งไม่ใช่ป่าดงดิบอะไรแบบนั้นนะ เห็นสัตว์เล็กๆหลัง ฝนตกแล้วก็ แดดแรกของวันนะ แต่ตอนนี้มันก็มืดฝนมาอีกแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราจะจบคลิปกันบริเวณนี้นะ ริมคลองเล็กๆแถบนี้ แล้วเราจะขึ้นไปด้านบนเพื่อไปหุ้มกิ่งเหลียงกันต่อนะ โดย โดยปกติแล้วเราจะมาหุ้มกิ่งเหลียงนะ แต่ก็อยากมา ลงมาดูในป่าด้านล่างด้วยนะ ว่ามันมี ต้นไม้ที่เราอยากได้หรือเปล่านั่นเองนะทุกคน สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ ถ้าใครเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ให้ rungrang ด้วยนะ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามก็รบกวนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะทุกคน เพราะฝนใกล้จะตกแล้วนะ แล้วพบกันในคลิปหน้าว่าเราจะพาไปทำอะไรที่ไหนนะ บาย